ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งเช่นเคยครับ นี่ครับ พระเอกของเรามาแล้วครับ ทำการไปย้ายรถแมคโครครับ มาทำการเก็บกู้ครับ เก็บกู้รถที่เกิดอุบัติเหตุ เอายังไงต่อ เดี๋ยว ทีมงาน กำลังคุยกันก่อนครับ ว่าจะเอายังไงต่อ ครับ เก็บเพลาหลังก่อนครับ เอาเพลาหลังเอาเพลาท้ายขึ้นก่อนครับ หันเลยหันเลย อ่า กดโซ่ครับ เอายังไงต่อครับ อ๋อครับ อ๋อแมคโครกวาดดินออกก่อนครับ โอ้ สงสารรถครับ เหตุการณ์แบบนี้เป็นอุบัติเหตุครับ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นครับ ทางมันทรุดไปแล้วครับข้างล่างมันเป็นโพรงครับ นี่ครับ ข้างล่างเป็นโพรงใหญ่ครับ พอมีรถหนักๆมาก็สภาพอย่างที่เห็นแล้วครับ ดูกันครับ เอายังไงต่อ เป็นรถทีมงานครับที่ผมวิ่งด้วยนี่นะครับทีมงานพี่เหี่ยว เหี่ยวโชคเจริญทรัพย์ตำบลหัวเรือ อำเภอเมืองอุบล เก็บกู้เหมือนเดิมครับเก็บกู้โดยสมิโตโม เอส เอช หนึ่งร้อยสามสิบ รถประจำทีมงานครับ นี่ครับเต้าแก่ครับ ทั้งเจ้าของแมคโครทั้งเจ้าของรถดำครับ ยืนคุมอยู่ครับ นี่ครับ ทำการเก็บกู้ พอดีครับเอากบลงหลุมเลยครับ ดินมันลก กบลงหลุมพอดี นี่ครับ สุดทั้งสองฝั่งนะครับ พอดินออกจะทำยังไงต่อ คอยดูกันครับ ว่าเขาจะทำยังไงต่อ ดูต่อครับ กำลังทำการเก็บกู้ เขา เขายังไงต่อครับ จะสอดตรงไหน ครับ ทำการโยกครับไอ้เหี้ยยาวมาแน่นั่น ทำการยกอย่างนี้นะครับ คือว่ากลัวหลังดูดเลยนะ อ่ะ ดูกันครับทำยังไง โอ้ อันตรายครับบาดเสียวครับ อืม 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 โอ้ เกี่ยวกระเทียงเหลี่ยม
เกี่ยวคนนึกเกี่ยวอย่าง
เกี่ยวแมคโคร ครับ ทำการเคลียร์ดินลงหลุมเลยครับ โอ้ พอดีกบหลุมเลยครับ โอ้ เอาไงต่อครับ นะครับ ลากมาก่อนครับ อ่ะ เอาไงต่อครับ นะครับ การกู้ครับ จะเอา ท้าย ขึ้นมาพาดรถเทนเดอร์ครับ แล้วก็คงจะล็อกโซ่ครับลากกลับ โอ้ เอาเรายังไงครับดูครับ อ่ะ ปลดโซ่ครับ แล้วก็คงจะเอาโซ่มาล็อกนะครับ ล็อกข้างล่างครับ